คลิปนี้เที่ยวไทยกันเรามารีวิวโรงแรม Kantary Bay Hotel ศรีราชา โรงแรมที่พักกลางเมืองศรีราชาในเครือแคนทารีที่พักจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ ทริปนี้เราก็พักกันที่โรงแรม Kantary Bay Hotel ศรีราชานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินครับโรงแรมแคนทารีครับ แล้วก็เช็คอินแล้วนะครับ ห้องของเราจะอยู่ตึกสองครับนี่ครับตึกหนึ่งคือตึกเช็คอินนะครับ แล้วก็ตึกสองก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องกันครับ ห้องตึกสองชั้นห้านะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ มาชมห้องกันครับ ห้อง สองห้าศูนย์ห้า นะครับ ชั้นห้าตึกสองครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ครัวครับ ก็มีพวกเครื่องครัวให้ครบเลยนะครับนี่ครับ มีหม้อ มีกระทะ มีตะหลิว มีกาน้ำร้อนครับ มีเขียงด้วยครับ แล้วก็นี่ครับ มีพวกช้อนส้อมที่เปิดขวด มีให้ครบเลยครับ นี่ครับ จานรอง แล้วก็ตรงนี้ก็มีดูดควันด้วยนะครับ ก็สามารถมาปรุงอาหารได้ครับ แล้วก็ยังมีไมโครเวฟด้วยนะครับ อุ่นอาหารก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็มีตู้เย็นตรงนี้ครับ มีน้ำดื่มให้สองขวดครับ มาดูกันต่อครับในโซนของ living area ครับ ก็จะมีเป็นโซฟานะครับ มีเก้าอี้ นี่ครับ สามารถนั่งสบายๆ แล้วก็ดูทีวีได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ โต๊ะอาหารอันนี้เป็นพวกชากาแฟครับ นี่ครับ ชากาแฟ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางกระเป๋าเดินทางครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีเครื่องเสียงด้วยครับ ครับทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็วนมาฝั่งนี้ครับ เป็นในส่วนของเตียงนะครับ เตียงนั้นก็สามารถดูทีวีได้เช่นกันครับนี่ครับ จากโซน living room หรือว่าโซนเตียงก็สามารถดูทีวีได้ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะครับ แล้วก็มีระเบียงเล็กๆครับ สามารถตากผ้าได้ครับ นี่ครับ เป็นวิวอีกตึกหนึ่งครับ วิวตึกหนึ่งครับ ตรงนี้ แล้วก็มีด้านล่างมีสนามเด็กเล่นครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องสตูดิโอนะครับ ตึกสองนี่ครับ ในส่วนของห้องน้ำด้านหน้าห้องก็มีกระจกเงาครับ ห้องน้ำเข้ามาก็มีเป็นโซน shower นะครับ แล้วก็มีเป็นโซนอ่างอาบน้ำครับ มีผ้าให้นะครับ ผ้าให้ผืนใหญ่ให้สองผืนครับ ชักโครกนั้นก็เป็นชักโครกอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ สามารถมีปุ่มกดมีสายชำระด้วยครับ นี่ครับ มีพวก amenity ให้ครบครับ สบู่แชมพู ยาสระผมครับ แปรงสีฟันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสบู่นะครับ แล้วก็มีกระจกตรงนี้มีผ้าผืนเล็กให้ครับ ห้องนี้ครับที่ Kantary Bay Sriracha ครับ สำหรับพิกัดการจองทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ มาต่ออีกนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ครับ ก็มีเป็นตู้เซฟให้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ก็จะมีเป็นนี่ครับ มีหมอนให้ด้วยครับหนึ่งใบ แล้วก็มีเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าครับ บริเวณชั้นสองครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะปิงปองครับ นี่ครับสระว่ายน้ำนั้นก็ยาวเลยนะครับ ว่ายออกกำลังกายได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นจากุซซี่ด้วยครับ นี่ครับจากุซซี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะครับ ฟิตเนสนั้นก็ห้องใหญ่เลยครับ มีทั้ง weight แล้วก็ cardio นะครับ มีจักรยาน มีลู่วิ่งครับ มี weight ให้ครับ ห้องนั้นใหญ่เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องซาวน่าด้วยนะครับ ก็อยู่บริเวณชั้นสองครับ ห้องซาวน่าครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเป็นนี่ครับ เป็นห้องซาวน่าครับ มีห้องซาวน่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องอาบน้ำครับ
ตัวโรงแรม Kantary Bay Hotel ศรีราชาตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว อย่างเกาะลอย วัดเกาะลอย ศาลเจ้าแม่กวนอิมเกาะลอย สะพานม่วงสวนสุขภาพศรีราชา รวมไปถึงท่าเรือที่จะข้ามไปยังเกาะสีชัง ใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลศรีราชา โรบินสันศรีราชา ประเภทห้องพักนั้นเริ่มต้นที่ไซส์สตูดิโอสวีท ห้องที่เราพักกันไปขนาดห้อง สี่สิบสาม ตารางเมตร แล้วก็จะมี one bedroom suite แล้วก็ two bedroom suite อาหารเช้าของทางโรงแรมก็มีหลากหลาย ทั้ง American breakfast กับข้าวที่เป็นอาหารไทย station ไข่ ก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง เบเกอรี่ สลัด รวมไปถึงอาหารญี่ปุ่น ซูชิ สาหร่าย
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ reading room นะครับ ก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนชิลๆได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซน mini break เล็กๆให้ครับ มีพวกชากาแฟครับ มีผลไม้ให้ครับ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นโซนสำหรับเด็กๆนะครับ น้องๆหนูๆก็สามารถมาเล่นได้เลยครับ เป็นโซน kids zone นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ มีเครื่องเล่นมีอะไรให้ครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามช่องเที่ยวไทยกัน